สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆสมาชิกนะครับ พี่น้องชาววงการเครื่องเสียงกลางแจ้งทุกๆท่านนะครับ แล้วก็ FC ร้านพิเนตรออดิโอทุกๆท่านครับ สวัสดีเช้าวันจันทร์นะครับ วันจันทร์ที่ 20 เดือนมิถุนายน 2565 นะครับ พบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับการรีวิวสินค้านะครับที่ร้านพิเนตรออดิโอนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมจะ ขออนุญาตนะครับหยิบยกโรเยนนะครับโรเยน S 1200นะครับ ซีรีส์ S 1200นะครับสำหรับของค่ายโรเยนนะครับ สำหรับอาจารย์ท่านไหนที่ต้องการนะครับ หรือว่ายังมองหารุ่นนี้อยู่ นะครับ ก็แวะเข้ามาชมได้นะครับ หรือว่าโทรสอบถามได้ที่ร้าน พิเนตรออดิโอนะครับเบอร์โทรก็ 0952246497 นะครับ แล้วก็ 087-4217464 ฝากอาจารย์ทุกท่านไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับร้านพิเนตรออดิโอนะครับอำเภอดอนจานจังหวัดกาฬสินธุ์ครับ ในส่วนของช่องทาง YouTube นะครับสำหรับอาจารย์ท่านไหนที่เข้าไปรับชมในส่วนของ YouTube นะครับช่องโจ๊ก Channel นะครับก็ฝากอาจารย์ทุกท่านนะครับ กดสั่นกระดิ่งนะครับ ฝากกดติดตาม นะครับ ก็จะได้รับชมคลิปวิดีโอใหม่ๆนะครับ ตัวไหนที่ สินค้าใหม่นะครับ ผมก็จะหยิบยกมารีวิวให้อาจารย์ทุกท่านได้รับชม นะครับ ถัดมานะครับจะเป็นโรเยนนะครับ ตัวนี้ ตัวแรกเลยนะครับสำหรับ โรเยน S 1200นะครับสำหรับท่านไหนที่ต้องการนะครับ หรือว่ายังมองหานะครับ ก็แวะเข้ามาชมได้นะครับ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ 7,500 บาทนะครับ 7,500 บาทนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ สวยๆนะครับ เดิมๆนะครับ ดูสภาพด้านในนะครับ สภาพด้านในพัดลม สองฝั่งนะครับ ซ้ายขวาหน้าหลังนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ มีพัดลมอยู่2ตัว4ตัวนะครับ ขออภัยนะครับ ด้านหน้า 2 ตัวนะครับ แล้วก็ด้านหลัง 2 ตัวนะครับ ขาปลา4ตัวนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ สำหรับอาจารย์ท่านไหนที่ต้องการนะครับ หรือว่ายังมองหาก็แวะเข้ามาชมได้นะครับ เดิมๆนะครับตัวนี้นะครับ Royal S 1200นะครับ ตัวนี้ขับเสียงกลางนะครับ 12 นิ้ว 15 นิ้วตัวนี้ใสมากนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับ Royal S 1200นะครับ ตัวนี้นะครับผมหยิบยกมารีวิวให้อาจารย์ทุกท่านได้รับชมนะครับ เป็นคลิปประจำวัน จันทร์ที่ 20 นะครับ S 1200นะ S 1200นะครับ ในราคา 7,500 บาทครับ ถัดมานะครับจะเป็น power amp อีกตัวหนึ่งนะครับ เป็น สาครนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ รุ่น 1800R นะครับสำหรับตัวนี้นะครับสาครนะครับ สวยเหมือนกันนะครับสำหรับตัวนี้นะครับทรานซิสเตอร์ ฝั่งละ 6 คู่นะครับคาวปลา 6 ตัวนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ ท่านไหนที่ต้องการนะครับ ราคาอยู่ที่ 5,500 บาทนะครับ สาครนะครับรุ่น 1800R นะครับสำหรับตัวนี้นะครับฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับท่านไหนที่ต้องการหรือว่าเอาไว้ ต้องการเอาไว้ใช้งานนะครับขับเสียงกลางนี้ก็ สุดยอดเหมือนกันนะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับ สวยงามนะครับวางระบบได้สวยงามมากนะครับสำหรับท่านไหนที่สนใจนะครับก็แวะเข้ามาชมได้นะครับฟังน้ำเสียงได้นะครับที่ร้านพิเนตรออดิโอนะครับเปิดให้บริการทุกวัน นะครับ ที่อยู่ก็อำเภอดอนจานจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับฝากอาจารย์ทุกท่านไว้ด้วยกันนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ สาครนะครับเป็น power amp ประกอบอีกตัวหนึ่งนะครับตัวนี้สวยๆงามๆนะครับตัวนี้นะครับ รุ่น 8,000R นะครับในราคาอยู่ที่ 5,500 บาทนะครับฝากอาจารย์ทุกท่านไว้ด้วยกันนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ทั้ง2ตัวนะครับไม่ว่าจะเป็น Royal S1200 นะครับตัวนี้ ราคาอยู่ที่ 7,500 บาทนะครับแล้วก็จะเป็นสาครนะครับเป็นคลิปประจำวัน จันทร์นะครับวันจันทร์ที่ 20 นะครับเดือนมิถุนายน 2565 นะครับ สำหรับท่านใดที่สนใจก็ สอบถามเข้ามาได้นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ขอจบการรีวิวแต่เพียงเท่านี้นะครับคลิปหน้าเจอกันใหม่สวัสดีครับ